Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ ทิพวรรณสนธิรักษ์นะคะ ครูอีทค่ะ ครูศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครพนมค่ะ ค่ะ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ ส่งผลให้ศูนย์การศึกษาพิเศษ งดกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะ วันนี้คุณครูอีทมีกิจกรรมดีๆ มาฝากผู้ปกครองสามารถสอนลูกๆได้ที่บ้านเลยนะคะ ค่ะ วันนี้คุณครูอีทจะมาสอนวิธีการแปรงฟันที่ถูกวิธีค่ะ มาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะหนึ่งค่ะ แปรงสีฟันค่ะ สอง ยาสีฟันที่ผสมฟลูออไรด์ค่ะ ค่ะ ลำดับที่สองนะคะ เราจะมาดูการบีบยาสีฟันค่ะ บีบยาสีฟันนะคะ เด็กที่มีฟันขึ้นซี่แรก จนถึงอายุสามขวบนะคะ เราจะบีบเท่ากับเม็ดข้าวค่ะ ส่วนเด็กที่อายุสามถึงหกขวบนะคะ เราจะบีบยาสีฟันเท่ากับแนวขวางของแปรงค่ะ ค่ะ เด็กที่อายุหกขวบขึ้นไปนะคะ เราจะบีบยาสีฟันเท่ากับแนวยาวของขนแปรงนะคะ ค่ะ มาดูวิธีวิธีการแปรงฟันที่ถูกวิธีกันเลยค่ะ หนึ่งค่ะ แปรงฟันด้านบนซ้ายนะคะ ขยี้ขยี้และปัดค่ะ ขยี้ขยี้และปัดค่ะ ด้านหน้าค่ะ ขยี้ขยี้และปัดค่ะ ขยี้ขยี้และปัดค่ะ ด้านซ้ายบนค่ะ ขยี้ขยี้และปัดค่ะ ขยี้ขยี้และปัดค่ะ ด้านล่างซ้ายค่ะ ขยี้ขยี้ปัด ขยี้ขยี้แล้วก็ปัดค่ะ ด้านหน้าค่ะ ขยี้ขยี้แล้วก็ปัดขึ้นนะคะ ขยี้ขยี้ปัดขึ้นค่ะ ด้านล่างซ้ายค่ะ ขยี้ขยี้แล้วก็ปัดขึ้นค่ะ ขยี้ขยี้แล้วก็ปัดขึ้นค่ะ เราจะทำอย่างนี้นะคะ ทั้งด้านนอก ด้านบดเคี้ยว แล้วก็ด้านในนะคะ และสุดท้ายอย่าลืม แปรงลิ้นค่ะ ค่ะ เคล็ดลับการแปรงฟันนะคะ แปรงฟันอย่างน้อยวันละสองครั้งค่ะ แปรงฟันอย่างน้อยสองนาทีค่ะ และหลังจากรับประทานอาหารงด และหลังจากแปรงฟันงดรับประทานอาหารอย่างน้อยสองชั่วโมงค่ะ ค่ะครูอีทมีคลิปดีๆมาฝาก ต่อไปพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ